พี่จอดตรงนี้จอดตรงนี้ไม่ต้องไปจอดตรงนี้เลย จอดท้ายตรงนี้เลยแล้วให้มันเดินลงมา เห็นไหม เวลาอย่างนี้แล้วก็วิ่งคนเดียว เอาจริงๆอะผมรู้หมดแหละแต่ผมไม่พูดเฉยๆ แปดหนึ่งหกเจ็ด แปดกอไก่พอพึ่งแปดหนึ่งหกเจ็ด
กขอแปดหกเจ็ด
เนี่ย เมื่อกี้กำลังจะเสร็จอยู่แล้วกำลังจะเข้าปากอยู่แล้ว ทำไมเมื่อกี้ไม่มีเงินสดเขาให้โอนเหรอ
ให้โอน
โอ้ยนิสัย
โอ้โห มาคนเดียวด้วย
ให้โอนเข้าบัญชีเขาเหรอ
แล้วโอนหรือยังโอนหรือยังยัง
โอ้ยถ้าโอนเมื่อกี้ งามเลยนะออกจากราชการเลยนั่นน่ะ
งามเลยโอ้โหเสียดายน่าจะโอน
ไม่เป็นไรถือว่าฟาดปากเหยื่อปากกาไป
อ่า
มันให้โอนเข้าบัญชียังไม่โอน
จะโอนเข้าบัญชี โอ้โหเสียดายว่ะ
ตำรวจทางหลวง ตำรวจทางหลวงทะเบียนเมื่อกี้ เนี่ย เรียกรถน้องเขาแล้วมาคนเดียวด้วยนะมาคนเดียว น้องเขาบอกว่า กำลังจะโอนพอดีผมจอดก่อน เลยโอนไม่ทัน มีการวิ่งไปกับขี่มาคืนด้วยรีบไปอย่างเร็วเลย <laughs> ตำรวจทางหลวงครับ ก็ฝาก หัวหน้าผู้ควบคุมแล้วกันเนาะทะเบียน เมื่อกี้ที่ผมไลฟ์ให้ดูนะครับ มาคนเดียวซึ่งเวลานี้มันก็ ตีสี่กว่าแล้ว นะครับมาเรียกรถจอด น้องเขาบอกแล้ว ว่ากำลังจะโอน นะครับแต่ผมมาก่อน เลยไม่ได้โอน โอเคไปข้างหน้าเผื่อทันเดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อ อ่าเส้น ข้างหน้านี้เป็น อันนี้เส้นอะไรนะน้องเอ
เส้นกาญจนาภิเษก
อันนี้เส้นกาญจนาข้างหน้านี้อะไรนะบางบัวทองเหรอ
ข้าง ข้างหน้าก็จะไปบางบัวทอง
เออ มาคนเดียวให้โอนโอ้ตายตายตายดีนะผมมาจอดก่อนยังไม่ได้โอนเลย แถไปเรื่อยตำรวจ